เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ต้องบอกว่ามีแฟนคลับ FC นะคะลูกเรือทั่ววงการค่ะ ทั้งคนในวงการเองก็ชงกันสนั่น เพื่อนๆสนิทกลุ่มเดียวกันเนี่ยก็ไม่ปล่อยให้จังหวะได้ปล่อยผ่านไปค่ะสำหรับคู่หนุ่มท็อปทศพลแล้วก็สาวก้อยอรัชพร หลายๆคนนะคะต่างเข้ามาเชียร์เขาทั้งคู่ค่ะ เพราะว่าเคมีเนี่ยโคตรจะเข้ากัน หรือว่าด้อมกระท้อนนะคะ ก็ต้องบอกว่าใครที่ติดตามจะรู้กันอยู่แล้ว ว่าคู่ท็อปก้อยนะคะ เป็นเพื่อนที่อยู่ในวงโคจรเดียวกัน เฉียดกันไปมาอย่างยาวนานค่ะในท้ายที่สุดนะคะ ก็มีคนมาจับจิ้นจนได้คือ เอาเป็นว่าเคมีเนี่ยมันพุ่งเกินขนาดตอนที่ยังไม่มีผลงานด้วยกันนะคะ แฟนคลับเนี่ยยังโยงกันได้เลย แล้วยิ่งตอนที่เขาไปเดินป่าด้วยกันนะทุกคนขาใครที่อยู่ด้อมนี้เนี่ยจะต้องจดจำได้เป็นอย่างดีเลยค่ะว่าหนุ่มท็อปเนี่ยดูแลสาวก้อยดีมากๆ จนเพื่อนๆนะคะ ต่างแซวกันให้ควักเลยละค่ะ และอย่างล่าสุดค่ะหลังจากที่ทั้งคู่นะคะ ไปร่วมงานอีเวนต์นาฬิกาแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งค่ะ ก็ต้องบอกว่ามีภาพโมเมนต์น่ารักที่แฟนคลับเก็บได้ทันอีกแล้วแล้วพูดเลยนะคะว่ามันเป็นโมเมนต์ที่ชวนจิ้นมาก คือเอาจริงป้าผู้ชายคนไหนเขาจะมาแอบถ่ายรูปเรา แต่หนุ่มท็อปแอบถ่ายรูปสาวก้อยค่ะ เพราะขณะที่สาวก้อยนะคะกำลังยืนถ่ายรูปกับ backdrop ค่ะกับพี่ตากล้องนะคะ มุมขวาจอค่ะจู่ๆนะคะ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งมองข้างหลังเนี่ยตั้งแต่ร้อยเมตรก็รู้แล้วว่าคือหนุ่มท็อปทศพล ถ่ายรูปสาวก้อยอยู่อย่างนั้นถ่ายไปหลายแชะเลยล่ะค่ะ งานนี้นะคะทำเอาสาวก้อยเขินค่ะพอถ่ายรูปเสร็จรีบวิ่งมาตีแขนพี่เขาเลยแหมไม่รู้ว่าเขินหรือว่ายังไงนะคะ แต่ว่ารูปที่ว่าเนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกลงมานะคะ เอาจริงๆแฟนคลับก็คืออยากเห็น ไม่รู้ว่าเขาส่งรูปให้กันที่ไหน หรือว่าหนุ่มท็อปเนี่ยเก็บไว้ดูคนเดียว พอถ่ายรูปเสร็จนะคะ ก็ยังยิ้มกับหน้าจอโทรศัพท์อีกพี่เอ๋ยเขินจะบ้า ทางด้านแฟนคลับหลายคนค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าถ้าไม่ชอบไม่สนิทไม่คุยกันบ่อยไม่เล่นกันแบบนี้นะ สรุปให้นะเขาคุยกันอยู่แต่เร่งไม่ได้ต้องค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่ามากกว่าเพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์เก็บไว้ดูคนเดียวเลยดิ แบ่งแบ่งคนอื่นดูบ้างสัญญาจะไม่ล้อ วันนี้ฉันคงไถหาดูก้อยท็อปทั้งคืนไม่หลับไม่นอนแน่ๆ เสียงหัวเรือลอยมาทันที เอ๊ะหรือว่าเขาจีบกัน บางคนบอกว่าเขาถ่ายรูปสาวเก็บไว้ด้วย เอารออะไรพายต่อสิเรา ก้อยดูหมั่นเคี้ยวพี่ท็อปตลอดเลยนะ ถ่ายรูปเขาแล้วกลับบ้านจะได้ส่งมีเรื่องให้คุยกุ๊กกิ๊ก เขาก็รักของเขาไอ้เต้าพ่อท็อป หรือบางคนนะคะเข้ามาแซวว่าแล้วเขาส่งรูปให้กันทางไหนหรอ ขนาดพี่เก๋สกิดถ้าถ่ายรูปยังไม่ไปจังหวะนั้นเนี่ยพ่อท็อปไม่เอาอะไรแล้ว ใจคอจะเก็บไว้นอนดูคนเดียวเลยดิ วนดูไปหลายตลบฮอปมาก ท็อปได้รูปส่วนฉันได้เขิน ใครถ่ายให้ก็ไม่เหมือนถ่ายเองเนอะพ่อท็อป เก็บไว้ดูคนเดียวไปเลยไม่ต้องเผื่อคนอื่นก็ได้ ชัดมากสนิทกันแล้วแหละแบบนี้ หรือบางคนนะคะบอกว่าทำไมมันดูเหมือนรักกันมานานแล้วอะและสุดท้ายค่ะบอกว่าอยากได้ยินข่าวดีเร็วๆ แต่ก็ไม่อยากกดดันพี่เขาทั้งสองคนมากเกินไป ค่อยเป็นค่อยไปเนาะพ่อจะอีกกี่ปีก็รอฟังข่าวดีนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์อีกมากมายเลยล่ะค่ะที่เข้ามาแสดงความยินดี เอ้ยไม่ใช่เข้ามาจิ้นกันอย่าเพิ่งแสดงความยินดีแล้วก็อย่าเพิ่งกดดันเขาทั้งคู่นะคะยังไงก็ตามค่ะความสัมพันธ์ของสองคนนี้เราต้องมารอดูกันต่อไปแล้วก็เอาใจเชียร์เผื่อว่าในอนาคตจะมีคู่รักในวงการคู่ใหม่กำเนิดขึ้นอีกค่ะ